สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้บ่าวส้นก็มาเลาะป่า ฝนตกนะครับ นี่หลังจากฝนตก ฝนก็ตกช่วงหนึ่งนะครับ อากาศก็ฮ้อน เฮาก็มาเลาะมาลุ้นกันเบิ่งว่าจะมีเห็ดให้ได้เก็บหรือบ่นะครับ ที่แน่ๆ นะครับ พี่น้องก็จะพ้อเห็ดตาโล้ละพี่น้องนะครับ แต่ว่าสิพ้อหน่อยพ้อหลายนะครับ ก็มาลุ้นมาเชียร์นำบ่าวส้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะเป็นจังใดนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะครับ กันยายน 2566 นะครับ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กับบ่าวส้นกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าจะหมานบ่หมานนะครับ ตามมาเลยนะครับ นี่นะครับ มาพ้อเห็ดตาโล้พี่น้อง แต่ว่าเป็นขาแล้วนะครับ เป็นดอกแล้ว นี่นะครับ เป็นขากะแซ่บนะครับ พี่น้อง นี่ นี่นะครับ เกือบเปื่อยนะครับ นี่ นี่นะครับ วุ้นดินพี่น้องนะครับ เนี่ย โอ้ย หน่วยใหญ่พี่น้อง ใหญ่ขนาดนะครับ โอ้ย ขาใหญ่ นี่ขาใหญ่พี่น้องนะครับ วุ้นมันเละแล้วก็กินบ่ได้นะครับ พี่น้อง คือมาเจอเห็ดโฮมกอนี่นะครับ โอ้ หรือว่าจะออกอีกแล้วบ่พี่น้องนะครับ นี่ โอ้ เมื่อยพี่น้องนะครับ ฝนตกเซาพัดแดดนะครับ พี่น้อง แดดจ่างป่างเลยนะครับ ที่นี่นะครับ ก็ได้พอได้ลาบนะครับ สำหรับเห็ดสาคูมื้อนี้พี่น้องนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ได้พอลาบพี่น้องนะครับ นี่กำลังเป็นดอกนะครับ กำลังเป็นดอก กำลังจะบานนะครับ กำลังจะวายจะเปื่อยนะครับ สำหรับเห็ดสาคูเมื่อเขาเกิดมาเป็นดอกเป็นขาเป็นดอกที่มีสปอร์พุ่งกระจายแล้วนะครับ เขาก็จะเปื่อยคืนลงดินคือเก่านะครับ สำหรับเห็ดสาคูพี่น้อง วุ้นในดินนะครับพี่น้อง เป็นคือวุ้นลักษณะคล้ายวุ้นนะครับ เอาไปทำลาบแซ่บนะครับ หรือว่าทำของหวานกะทิน้ำแดงราด โอ้ คักคือกันนะครับพี่น้อง สำหรับเมนูที่บ่าวซนแนะนำ ถ้าใผบ่เคยกินนะครับ เห็นเห็ดตาโล้ซื้อเลยนะครับพี่น้อง ในท้องตลาด เอาไปทำเป็นลาบ หรือว่าเอาไปทำเป็นของหวาน ก็แซ่บคือกันนะครับ เชื่อมน้ำตาล กะทิสด น้ำแดงราด โอ้ย สุดยอดคือกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับพี่น้อง มาลุ้นก็เห็นเห็ดฮ่มกออยู่ดอกหนึ่งนะครับ แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ ที่ให้การรับชมนะครับ มื้อนี้ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อน บ่อยากพลัดพรากหน้าเวลาหากมาไล บ่อยากไกลพี่น้องเวลานั้นหากไกลมา ไกลมื้อนี้มื้อใหม่สิมาหา คันแม่นชีวายังสิหมั่นมาหาเจ้านะครับ มีสุขสู่คู่สู่คนนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ